พายโต้ต๊โอ้ยปิตะยานเลย่ะเกือบแล้วเนาะขวรฟาควรฟาบ่บินมาตั้งฟ้า่่อาสบายได้เด้อน่าสบายดีดดเดยดยเมื่อี้นโครงหลังคาเฮื่อนน้อะก็5กะเริ่มเมื่อนี่แล้ว และซุมเขากับโมดินซอยเพิ่นจบคือ,อคำหลักปุญญาิันซ้อนไว้โดยโดยขอบคุณแม่เพชรปัญญาใจดีดยอยู่ต่างประเทศให้เพิ่นมีความสุขเท่ากับพนจากความทุกข์เพิ่นซอยให้กับบาวสารีโดย่ก็ ขอบคุณหลายๆอยู่ต่างประเทศไกลๆกับใครมีความสุขเด้อแม่เด้อโดยน้องซาโตะนาะเสียงเดียวเขาดูว่าชงนะเขาว่ามันหลายเออมันหลายนะเมนเออในนี้เนี่ยขับเปิดขายให้เอาได้เนาะพอได้เรื่อยมาใช่เลย เก็บเก็บใส่ก่อนเนาะมันเป็นตะไลก็จังใส่แม่นเพราะว่ามันมันเส้นเดียวพุ่นเฮาเส้นเดียวบ่บ่พอเส้นเดียวเนาะพอเส้นเดียวาเอาใส่มันพอใส่กรบทักทายสบายดีเด้อสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุกคนพี่น้องเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ บางใจต่างๆประเทศพี่น้องเลยเนาะอ่าก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซองบ่าซาดีซาเนลอีกแล้วพี่น้องเนาะพวกกันคือเก่าเนาะเอ้าพี่น้องเนาะคลิปที่ซองพี่น้องเนาะตรงนี้ทางบอร์ซดีกะอ่ามาเฮือนันซานนานเป็นของไอซวนคือเก่าพี่น้องเนาะนี่กะทางสร้างเวอร์กันเนิ่อการเนาะเริ่มงค้นคูงหลังคูงราคาแล้วพี่น้องเนาะหรือว่าดวนโดดลิ้วทีนใจพี่น้องเลยเนาะเอ้าปี่เลยทางวอร์ซดี้กะสีไทยบรรยากาศแล้วพี่น้องตอนสร้างคนเท็ด เป็นโคลนลังคาเพี่น้องๆพี่ให้พ,อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนับโซนน้ำกันพี่น้องเลยเนาะเออไปกันเลยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก๊ลังเริ่มพี่น้องเนาะพายนกำลังตกต่ำๆอยู่พี่น้องเลยเนาะฮ่าต,ต่อต ยังนะฟาดต๊ะโต๊กโอ้ยปิดตยานเลยนะเกือบแล้วเนาะขวนฟาขวนฟาบ่บินมาถึงาวสบายได้เด้อนาะสบายดีเนาะโดยดยโดมือนี้ก็ขค้นคงลังคาเพื่อน ก็5กาเลิรมเมื่อนี้แล้วแล้วซุมเฮากับทมดินซอยเพิ่นจับคือคำหลักปุณยาเิ่นซ้อนไว้โดยโดยขอบคุณแม่เพรปุ่ยายใจดีโดยอยู่ต่างประเทศให้เพิ่นมีความสุขเท่ากับนจากความทุกข์เพิ่นซอยให้กับบาสซารีโดย่ก็ ขอบพระคุณหลายๆอยู่ต่างประเทศไกลๆกต่ใครมีความสุขเด้อแม่เด้อโดยนะจ๊ะถูกเนาะอ้าววันนี้ท้าไอ้ายกับถมดินบ่กกันนี่โดยถมดินอ้เอาดินพองนี้บ่กถมนาะเอาดินพูนนี่แหละหาคุณเอาดินพูนหามาถมเนาะดินนพอันนี้ก็ย่านคาร้อนใส่แล้วกันโจกอนโจกอนเนาะชิเต็มเลยละคอยคอยวุ้ได้วัดเพิ <S, <S ่น มันบ่เฮ็ดเฮาก็จังเฮ็ดก็ได้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นเถิงว่าห้วยฟ้าตกลงมาเร็วไม้ตกตกมาใส่จังได๋เนาะออคือห้องนี้ก็มี้เนาะแล้วนี่ก็มี้บ่มีแล้วตัวนี้บ่มีได้ๆัวอนบ่หออยู่บ่จังได๋เด้บาดนี้เป็นยังไงมันบ่พอบ่เจ้าเฮาก็บ่เิเนาะบ่พอบ่พอ ขาดขาด,ดบุพ่อพอวะเออไม่ไม่น่าสิบสองไม่ไมบพอตัวหนึงเนาะ ย่างอีคุณนที่ดู่บาเสินเดียวเขาดูว่าชงนะเขาว่ามันลายเออมันลายนะเมนขั่ายตนตอนเออในนี่นะขับข่ายให้เอาได้เนาะพอได้เรื่อยมาเลยเลยเก็บเก็บใส่ก้อนเนาะมันปิดแต่ไรกับจังกระซเพราะว่ามันมันสินเดียวัน พอเส้เดียวบ่พอเส้นเดียวเนาะพอเส้นเดียวเอาใส่ใส่บ่งกอนใส่ทำมันพอก่อนทาเมนดีๆนี่ตัวนี้นี่อืมพอเสเดียวอืมพอดีกรเทินเนาะให้าเอาอีกเส้นนึ่งตัวน้ปตสาวร่างมหน่อยเนาะดูที่นมันก็พอเขาบอเอาไม้ตเานะเฮ้ยตัดเออเอาตสาว่างนีนก็ไ่อยู่บ่ก็บว่า รถรถโรงเสียงหนึ uh, uh, ่งแมนเหมือนนั่นนะคาราบาลรถนะพอดีเออแมนเออร่างกลายนั่ยังอยู่นี่ พออันน <py at ph o> ั้นเบาทวนไปไหาดอยู่นศาลนะเ็นสงเซ็นก็ได้อะไอปส่ให้เซ็นเดียยันจะเป็นมุมมาสูงใคมีเท่น้เท่านี้เยวจเอาไอเอาอัตงๆเอา

เ like างกลางอีกได้เแมนด่างกลางอีกดิยังสางอีกสามันพเนีาไใส่ด่างเอตมนน่เางส้นอีกแ้นี่แมเส้นยังพเานยเนี่ยเป็่ได้เลยหางไม่จะได้เอาองสีไม่เว่าทวนมันนึ่อีกนึงแต่ไม่เวลาดทั้งนี้มันหนึ่งอีกีนึงมันงตัดกัน จะงามเนาะขว่าขาวเขาไปเอาซีดีกันบ้ามเนอะไวัมันนีจัดัทางหน้าลูทางหน้าทางหนีจัดัจัออกมาใส่ตัวนี้มันจะขีตัดแทนได้ตาไปเอาีดีแล้วรู้เลยเป็นเป็นสุราแอมนี่เอาคนละสีเนาะอ่าสีกับมันขอบทางบ่อางามเนาะสีไมเลยนี่สีมเลยางเตัวอนางกังามนะ สีฟ้าทะเลกับง๊าบเอาด้วยเอาลายเลยเดี๋ยวสีว่ามักสีฟ้าว่าดีเปลี่ยนสีใหม่แล้วเบิร์งยุ่งเอาสีผ้าชจนลายมันจะมีได้ไอส่วนได้มากสีเนี้ยไอส่วนเป็นฮาลายพอดเปลี่ยนสีใหม่แล้วเบิร์งเอาสีผู้ใหญ่มาฮะเอาสีผู้ใหญ่บราเซนมาสีได้ห้ากับมักสีนั่นเอากับเราสลีมักสีได้ห้ากับมักสีนั่นเออเดี๋ยวมักบุคคลกันได้ใช่ คือการเี่เหล้าเสีเอาเอาวเออนี่วะเเอาเสียตัวบ่มีปัญหาคือผู้ใหญ่เพิ่นวอลบอเซนเพิ่นว่าอลายเออเสียงอยู่มีปัญหาเนาะผีผ้าหายเกี่ยวประการเลยเอาสียตัวมีแต่เรื่องเกี่ยวับเล้าบ่พูดเข้ากันบ่เออเปลี่ยนสโลกไม่เนาะสีใหม่เอาสียอย่งนี้วันนี้เนาะเอาสียบอลเนาะเอาสียจะเท่าหมองหมองนั่นเองจะเท่าหมอกเนาะงามอยู่่มกสีเลย Nhưng chuyển nhưng điều nó ô bị thì. Làm <laughs> đây à là bạn nó thì cô nhớ rồi. Cứ lại Mẹ. Kìm mới giờ sao cái đi đó. là gấu nó nhìn bơi bơi với mưa không mình. <cười> <cười> à, nhìn đấy nó no mình. <laughs> วัวอกว่าถือเลขสิบูยักบัวันน้ก็ให้อเซถือเลขสิ่โอ้ยสาธุน่เนาะอยากถือยังถือขึ้นน้พนอยู่บัตเมื่อนอนเฮือนใหม่น่ะฟันดีค้าังได้เด้อฟันดียังหังมันวัวถือเถื่อฟันดีบอกเลขีกวอรเซนวอสดีเนี่ยพอเลยถือน้ำพินเนี่ย พันคิวก็บอกแล้วในพันกับอกคิวพูดืันบอกเลขฮะเลาแมนบ่อไม่เป็นคนอะไรเป็นคนเมืองัเซสสิบปตื้อน้อเนาะพ่อสิแดเงินเนี่ยมิตรพี่แต่น้องคนวะแมนก็ว่ามีเงินนะก็มมแต่พี่แต่น้อง ยามยามบ่มีเงินนี่ยากตามกันเฮาบ่ทักผู้ใดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพี่ยามมีเพิ่นเอ้อจังพี่น้องยามบ่มีนี่โอ้ยาตามกันเฮาบ่อบ่มีสิถามเนาะบ่ถามอีกนะยนเฮาขอเงินนําแม่นว่าแม่นบ่แม่นอ่าแม่นอ้สร้างว่าแม่นรถได้เไเออโอ้ลคักบ

คำว่ามันบ่อคว่ามันก้วงกูญแ่เตอร์อีกเลยสีงามไม่ตัสีง้อนี่ก็พอดพอีงมพอดีงามว่าพอดีงามเนาะเออทั้งหนาทั้งหลังเลยพอดีงามเงาวงาเกินกบบ่องามเยาเกินกับเลต่อนเนยเนี่ยพอดีแบ่งแบ่งกันหละพอดีรถเนาะ

ดอกเอ็มไส้เอ็มัวเนาะเนี่ยเล็กจุดฟยิ่ใช่จิกใช่ละแล้วบัวใช่ไหมบอเอออนี้เขาจะคัดกันหมดแล้วจะตอกคัดกันเออมาตอคัดพ่้คอนมาหนเยกหยัตตะได้นี่ดูัตะปูลงนได้เลยปหลั

ห้าเมตรหกเมตรห้าเมตรปายหกเมตรห้าเมตรแปดสิบห้าเมตรแปดสิบหเมตรแปดสิบแสิบเปดสิบมันดอกจะมาตัดต่อนะ มีดตหิตล่างมั้นะบ้านตรงนั้นนะนี่ประมาณกุดกุลุ่มแบบนี้เกือบพวงเลย

ลอยันนัละลางนเฮ้ยลอยลางใส่ดย้่ไรกะไ้าอน้องายวแค่ังไกลก้นั่นแหละมื่อนึงกับคืนนึเลยยาแล้ครับเมาลายบอลมยเฮ่านี่้ดันนดี้คอนตีมา้ามาตีมาบ่้เตตีเขเออ่เปร็นเออมนเจ้อยากเไต

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ สร้างๆเหมือนกับดำเนินการพิมพ์เลยเนาะ สางกำลังรึกษาหราอกัน่น้งนองเนาะเอาย่างใดีว่าฉันเนาะไม่บุพเพวันฉันไปองเเนาะขาดอยู่ตัวหนึ่งไองเนาะก็วันทั้งชางมันไปตัดอออเอาสาวดัง่น้องเนาะเส้นหนึง่งก็เลยบุพเพ่น้องเลยกแต่ที หาให้ชวนเด้อพี่น้องหาเอาไม้จึบไม้เก่าในใส่ก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันเดือเส้นเดียวนึงพี่น้องมันยังบ่หลายเพราะว่าหน่อยเส้นเพิ่นบ่ส่งใพี่น้องเลยเนาะอ่าาสิกก็กบ่ได้พี่น้องนะเพราะว่าไมาพี่น้องเยอ่า เนาะพี่น้องกะสารัพธ์นี้กะทางวศลีกะสิเลิเนาะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขอภัยพี่น้อง FC เบ้อสุขสุขคนพี่น้องเด้อเนาะาาดทางีเนาะว่ามูลูนพี่น้องเนาะกราบขอโทษขอภัยหลายพี่น้องเนาะสารันี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องเอ้ย